สำเร็จเนาะ
โดย
จักมื้อก็เฮ็ดนี่น้องสอน
หลายมืออยู่
ได้บ่5 มื้อ
ได้ละ
โอ้เอาก็ถือว่าวันที่รอคอยเนาะ สังกะสีก็คัดลอกมาจากอันเฮือนครัวเก่าเนาะ
โดย
เอา ฮึด โอ้เอาชุบขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะ ใช่ ชุบขึ้นอีก ชุบขึ้นอีกหน่อยนึงโอเค เอาเลยบาดนี่ เอาพับแล้วก็ชุบขึ้นไปแล้วลูกเดี๋ยวทางง่ายเพิ่นสิจับเอาหรอก เอาเฮ็ด โอ้ เอา บาดนี้ค้ำเอวมองซ้ายมองขวา เป็นจั่งใดเด้เนาะ กระตูบน้อย คอยหวังนี่มื้อใดสิได้เปิดโตจักเทื่อนี่ <laughs> เนาะ เบิ่ง มันนานแล้วแท้เอาให้มันแล้วใช่ไปยังนี่เหรอ เนาะ
โดย
ดึงตัดให้มันแล้วเลยซะเนาะ
โดยสบายดีเด้
โอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดอันนี้เนาะใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้วสิใส่สังกะสีแล้วก็ตอกบอนนี้
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ไม้บอนนี้
เอาซะเพิ่มพลังก่อน
โดยขอบใจหลายๆอ้าย โอ้ยสิซื้อน้ำหวานให้ มีแห้งแล้ว
<laughs> โอเคเอาสาวนี่ไม้ก่อน
โดย
โอ้ยเอากินฮอดถึงอยู่ได้พี่น้องเนาะตั้งแต่มื้อเฮาเมื่อมื้อนั้นแหละก็ยังบ่ทันได้เข้ามาเพอบ่เชียงก็หาก็มาฮอดเมื่อวานนี้ แต่ว่าสิเข้ามาหาน้องเพิ่นบัดค่ำเมื่อวานนี่เนาะ มาเบิ่งกระตูบก่อนเนาะ โอ้ยรับรองมื้อนี้เนาะทางน้องรัดแล้วก็ทางแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิได้หิ้วอันหน่อไม้มาขาย ร้านน้อยเรานี่แหละบาดนี้ เนาะ
โดย
คันบ่แล้วจักเทื่อแล้วเอาตัวนี้ได้บาดนี้เด้อ <laughs> โอ้ฝนตกเด้นี่เนาะ
โดย
โอ้ เอา กำลังสิขึ้นหลังคาบ่น้อง เดี๋ยวเอากินก่อนกินก่อนเนาะเดี๋ยวเชียงสิยื่นสังกะสีให้ก็ได้เด้อ
โดย
เอาเนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะมาอัปเดตเบิ่งสำหรับทางกระตูบ นี่แหละพี่น้องสำหรับทางน้องซอน เป็นจังไดมื้อนี้เนาะพร้อมใช้งานบ่มื้อนี้เนาะ ได้ยับมาใกล้ๆก็ได้ล่ะ แล้วบ่มื้อนี้
แล้ว
โอ้คักที่นี่ ฮึด ดืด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 
<laughs>
โอ้เราเห็นคักอีกเนาะนี่
เอาได้คือหัวจะได้
เอากวดกวดเอารถ
กวาดก่อนมันขี้ฝุ่นลายหมด
เปิดโตเป็นทางการเลยมื้อนี้
โดย
คันขึ้นหลังคาแล้วก็แม่นจบแล้วบ่น้องบัดนี้
จบ
ทางในทางพื้นพี่ได้จะบ่ได้เสริมอีกบ่
ช้ำนี้แหละ
สำนี่นะก่อนเนาะ โอ้นี่มาวางนี่ หน่อไม้เนาะเรียงเรียง
โดย
แล้วก็เห็นห้อยน้ำก็ได้นี่
แล้วก็ ตอกตะปูนี่เด้เรียนนี่มันจะคือเด้
เรียงไปนี่เนาะ ห้อยห้อยทางนี้ก็วาง
โดย <laughs>
โอ้เยี่ยม ไปขึ้นบ่เดี๋ยวไปเชียงสิยืนสังกะสีให้
โดยขึ้นละ
ใช้ตะอันคอนตีเจ้าอยู่ใช้
นี่คอนตีค่อย มายืนเลย
มามามาใช้อันนี้บ่สังกะสีนะ
โดย อันนั้นละ
สังกะสีก็คัดลอกมาจากอัน เฮือนครัวเก่าเนาะ
โดย
เอา ฮึด ประมาณ3แผ่นก็ถือว่าแล้วล่ะพี่ยักษ์อันนี้เนาะ โอ้ รู้สึกว่าฝนปล่อยปลายลงมาเด้น้องสอน เบิ่งเดี๋ยวไปเชียงเอาจักเข้ามาไว้ให้ก่อนเดี๋ยวฝนสิตก ทำเดี๋ยวมันสิเปียก เบิ่งพี่น้องเนาะ ได้เป็นนี่ได้นี่เนาะ เอาโอเคใช่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเชียงจับก็ได้ให้ทางน้องรัด เอามาพี่ก่อนลูกมาพี่ก่อนเอาสบายดีทั้งพี่น้องก่อน อันบ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้
โดย วันไปรับจ้าง
เมื่อวานนี้ไปรับจ้าง
โดย
รับจ้างหยัง
เสียหญ้าเขา
เสียหญ้าเพิ่นให้วันเท่าไหร่
โดย แสน
วันละแสนโอ้ รับจ้างก็ได้เจ้าก็เนาะ นี่แหละนี่ ยื่นสังกะสีได้บ่ซอยทั้งไอ้สอนนี่ ได้บ่ ซอยเพิ่นแล้วก็เจ้าก็เอาหน่อไม้นี่ได้มาขายห้านเพิ่น เจ้าถามเพิ่นเบิ่งอยู่ว่าอ้ายคันข่อยซอย ยื่นสังกะสีอนาคตข้างหน้านี่ข่อยมาเปิดมาตั้งเครื่องของขายนี่ได้บ่สิดอกเจ้าถามเราเบิ่งอยู่ คันเฮาบ่ซอยได้สิ ถามเราเบิ่งอยู่ฮะ ถามเราเบิ่งอยู่ เอา ถามเราเบิ่งอยู่ สิหาหน่อไม้มาหิ้วมาวางขายนำนี่ได้อยู่บ่นี่เจ้าก็สิยิงสังกะสีซอยดอกถามแล้วเบิ่งอยู่
<laughs>
เฮ้ย รอเบิ่งอยู่ <laughs> ได้บาด กำลัง คุมอยู่พี่น้องเอ้ย ทางน้องรัดเนาะนี่แหละเฮือนเจ้าดังนี่แหละเนาะเนาะ เอาเบิ่งทางน้องสอน ตอกทางนี้ก่อน ต้องตะปูเว้เนาะตอกข้างนี่มีบ่
โดย
โอ้เอาชุบขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะ ใช่ ชุบขึ้นอีกชุบขึ้นอีกหน่อยนึงโอเค เอาเลยบาดนี่
เดี๋ยวพ่นมันสิชะถ้าบ่ได้ตอกแบบนี้
ต้องเฮ็ด กันศาสตร์นำเนาะ
โดย
โอ้ จบมื้อนี้พร้อม หามไปทางพุ่นบ่มื้อนี้เนาะ
โดย
ใช้ได้บ่ ต่อข้างไปก่อนเป็นหยังเนาะ แล้วจังไล่ต่อตัวนี้เป็นหยัง เอาฝนเศร้าเลยเนาะ อ้าย ให้ถามอ้ายก็บ่ถามบัดนี้เนาะเจ้าย้านเราบ่ เออ นี่นะนี่ สั่นคุ้ยดูได้ <laughs> เอา อันนี้แหละนี่เจ้าบ้างเจ้ามีเครื่องของเจ้าไปวางขายได้ฮั่น บ่ต้องไปหาขายก็ได้บัดนี้ เนาะ หรือว่าเซาหาแล้วหน่อไม้บ่ได้ไปละ มื้อนี้เอาน้อง เอา โอเคโอเคซั่นเนาะ ใช้เฮายืนได้บ่สังกะสีนี่น้องสอน
อย่าพาวอย่าพาว
ฮะ
ตอกตะปูก่อน
จักหน่อยบ่
โดย
เอาลูกสร้างมาจับกล้องนี่แป๊บนึงอ่ะ เบิ่งเอาสัง แผ่นใดก็ได้บ่นี่ โอ้มันยังอันนี้ ธาตุบ่นี่ เออ เอาล่ะ เห็นบ่ คือยังอันนี้ แม่นธาตุบ่ คือหลายโตแท้นี่ แม่นแล้วนี่ ผู้กระโปดอยู่ โอ้ยเนาะมีธาตุน้ำได้น้องสอน
ก็ได้
นี่ดิ
อันนั้นเด้
ฮะ
คอยห้อยมันอันนั้นมันเป็นหูเด้ มันบกแล้วก็เลยให้ย่างเด้
บ่นี่ มันเป็นโตได้
ห้อยบ่
มันเป็นโตมันหอยคล้ายๆบ่แม่นมันคล้ายๆคือแบบ
ห้อยยั่งน่ะ
เออจังอี เก่าแท้นี่เนาะสังกะสีกะ เอาแผ่นใหญ่รถ อ๋อสังกะสีรุ่นเก่าประมาณ5 เมตร5 เมตร 20 สามแผ่นนี่เนาะ ไป พอได้นี่ จะกินข้าวแล้วบ่
ยัง
จะโรยแหละ
บ่ได้กินแหละ
ฮะ
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ทันกินอยู่
อืม
เออ ไปบ่ซะกินข้าวบ่ ไม่ได้กินข้าวเลยบ่เที่ยงกัน ใช่ สามแผ่นนี่พอดีเลยนี่ ใหญ่เด้อสังกะสีเนาะ หน้าใหญ่เด้อสีรุ่นเก่า เรียบร้อย โอ้คือได้นี่เนาะ คือแล้วคือแล้วครับ เดี๋ยวสิยืนอันสังกะสีให้น้องเพิ่นก่อนเนาะ ให้ทางน้องรัดมายืนสังกะสีให้ทางน้องสอนก่อนเนาะยืนได้อยู่บ่ ได้บ่ลูก เออเอา ใช้เอาแล้วหรอบ่นี่ ได้หรอบ่
ตัวได้
ฮะ
เออ
ใกล้หรอบ่
ยังตอกปูอยู่
ไอ้คนรอยืนอยู่นี่
<laughs> ยังตอกกระปูอยู่อายเอ้ย
สิบ่หัวบ่นี่ ได้อยู่เนาะ อ๋อ สูงคักอีดีนี่ ใส่นี่ຈົນລືມພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້ คันว่าบ่มี คันคนบ่ม้างออก เอาตอกไล่เรียงมาก่อน แล้วจั่งยื่นสังกะสีตัวนี้ขึ้นไปเพิ่มอีกประมาณสามแผ่น อ๋อ อ่ะ ผ่านไปหนึ่งแผ่น ดูมา ให้น้องรัดลองเบิ่งก่อน ยื่นสังกะสีให้ทางน้องสอน เอาพับแล้วก็เฮ็ดซุกขึ้นไปแล้วลูก เดี๋ยวทางอ้ายเพิ่นสิจับเอาดอก เอา เฮ็ด โอ้ เอา ได้แล้ว ได้แล้วบาดนี้ ประมาณสามแผ่นเนาะ
ໂດຍ.
ໂອ້ ແຜ່ນທີສາມນີ້ເຈົ້າຕ້ອງຂຶ້ນໄປພຸ້ນເດ້ນີ້.
ຂຶ້ນຈັກກ່ອນ.
ຕ້ອງຂຶ້ນຫຼັງຄາເດ້ນີ້ເນາະ.
ເອີ ຍິນຈັກໃຫ້ແດ່.
ເອົາອີກແຜ່ນໜຶ່ງບໍ່?
ຈັກຕັດນີ້.
ຈັກບໍ່?
ໂດຍ ມັນບໍ່ຊື່ເດ້.
ຈັກຕົວໃດນະເນາະ?
ຈັກສະຕິງ.
ອໍ ຈັກສະຕິງໃສ່ເລີຍ.
ໂດຍ.
ມັນຊິຕັດຖະໜັດຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ຖະໜັດ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້.
ເອີ ເອົາ ຈັບໜ່ອຍລູກ ນີ້ໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ. ໂອ້ໂທ້ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ເອົາ.
ໂດຍ ໃຈລະລາຍ.
ຢາກງານນີ້ຈັກໜ້ອຍເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ຫຍັບກ່ອນລູກ ເຮົາຖອຍຫ່າງໆກ່ອນ. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ເອົາ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຮຶບ ໂອ້ ດີເນາະ ຕັ້ງໄວ້ນີ້ກ່ອນຊະ.
ไปมาพี่ก่อนก็ได้พี่น้องน้องรัดมาพี่ก่อนนะ จะกินแล้วข้าว ยังอยู่บ่ อ่ะจับอันนี้ก็ได้ย่างไปน้ำมันเชียงเดี๋ยวไปเอามีมาต้ม มาก่อนก็ได้ นี่ก่อน มามื้อนี้บ่ได้ไปหาหน่อไม้มื้อนี้เนาะ หยุดมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวบ่เชียงเอามีให้จัก พอจักใดพอได้เพิ่นต้ม แล้วมีกับพี่น้องเอ้ย เบรกกันคนละครึ่งห่อซะเป็นหยังอันนี้เนาะ เอาเดี๋ยวให้ทางน้องสอน3ห่อ เบิ่งก่อน อ่ะมาพี่ก่อนก็ได้ เอาลงมา3ห่อเอาไว้ ต้มเด้อ
ใจ
เอ้ยโอเค ไปบัดนี้เดี๋ยวนะว่าว นี่ก็ได้เอามากินข้าวต้มมีกินก็ได้เด้อ เอา น้องสอน นี่เด้อ
โดย
ไปต้มเด้อ
อายกินรถก็ได้
กินยังนี่ พอจะจูไผ่อยู่นี่
ยังอยู่มี
ให้เราต้มเลยเด้อนี่
โดยต้มรถ
เอาพอเอามี พอดีแล้วนี่จะจูไผ่ต้มเลย เอากินโนดเจ้าเด้อ <laughs> โอ้ ใช้เฮาตะปูบ่มีบ่ ห่วย
อย่าได้อยู่ได้
อย่าดิโนะพงเคกล้องเฮ้ย
<laughs>
เอื้อเจ้าอยู่เฮือนอยู่บ่
ฮะ
เอื้อเจ้าอยู่เฮือนอยู่บ่
ยันอยู่เฮือนแหละ
ระวังแต่ตะปูแล้วนี่ ซี่สุขลาบอยู่ตะปูลายครับ แห้งอีกแล้ว โอเคเอา โอ้ผลมาเลยเด้น้องชอน
โดย
โอ้ผมบ่ติง
ฮะ
คักดีนี่
อืม
เอาก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีพี่น้องเนาะตัวนี้สิได้ตั้งอยู่ข้างริมทาง และพี่น้องผ่านไปผ่านมา มากล้วย หรือว่าแนวอยู่แนวของขายนี่โอ้ แวะจอดซื้อได้สะดวกสบายได้เลยบัดนี้ หน่อยดิมไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยากใหญ่ๆสูงใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะเฮ็ดตามอันคือเจ้าของเฮ็ดเลย <laughs> เรียบร้อยว่าเอาอีกแผ่นหนึ่งว่า
ฮะ
ได้แล้วบ่
ยังอีกแผ่นหนึ่งตอกหมดก่อน
ใช่เอาเลยบ่ เอ็ด แผ่นนี้ได้นี่โอ้ย มาผลมาเบิ่ง เอาจักเข้าไปไว้ให้เราก่อน มันเปียกได้นี่ เอา ฝนก็ตกตลอดฝนนี่ก็อู้ชัดว่า แท้ตกว่า ใช้เอายืนเลยบ่
โดยยืนเลย
มาเอา แผ่นสุดท้ายปิดจ็อบ ปิดจ็อบ เอาพี่ก็ได้เอา สิมีอย่างไรจังน้อย โอ้สามแผ่นเนาะ เต็มคาราเบลเลย ใช้จากมุงแล้ว โอ้ ครับ สำเร็จเนาะ
โดย
จากมือก็เฮ็ดนี่น้องสอน
หลายมืออยู่
ได้บ่ห้ามือ
ได้ละ
โอ้เอาก็ถือว่า วันที่รอคอยเนาะ วันที่รอคอยก็มาฮอดจอดถึงพี่น้อยเนาะก็ขึ้นอยู่กับน้องเพิ่นนี่แหละ สร้าง เฮ็ดเอง หรือว่าความคิดที่ดีพี่น้อยเนาะ โอ้เอา ຮຽບຮ້ອຍບັດນີ້ ເປີດໂຕຈັກໂມງນີ້?
ແຕ່ເຊົ້າແຫຼະເຮັດ.
ຮະ?
ແຕ່ເຊົ້າ.
ແຕ່ເຊົ້າ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ບໍ່ ບັດໂຈມໄປພຸ້ນໄດ້ຈັກໂມງ?
ຮະ?
ບັດໂຈມໄປຜູ້ເປີດໂຕທາງພຸ້ນ.
ຮູ້ຈັກແຫຼະ ບໍ່ ຍັງບໍ່ມີໝູ່.
ຍັງບໍ່ມີ. ໂອ້ ຕ້ອງຫາຄົນຫຼາຍຫາມເດ້ນີ້ເນາະ. ໜ້ອຍບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້. ເອົາ ໂອ້ ຝົນມາແລ້ວນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຝອຍໆ ປອຍປາຍ. ເກັບເດີ ຜ້າຫົ່ມຜ້າແພໄປນະ ປຽກເດ້ຫະ. ໂອ້ ເອົາໄມ້ມາໃຫ້ບໍ່ຊຽງກ່ອນກໍໄດ້ ນ້ອງສອນ.
ໂອ້
ມາ ມາ ມາ
ລືມ
ມາແຮງນີ້ເນາະ. ໃສ
ຫ້ອງນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ໂອ້ ໃຊ້ເຈົ້າບໍ່ລົງມາກ່ອນບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວແຫຼະ.
ເອົາ ຫາເຮັດລຸຍໃຫ້ມັນແລ້ວເລີຍເນາະ. ມັນພໍດີກະເທີນ ແຕ່ວ່າທີ່ຝົນມາແຮງເດ້ນີ້. ໂອ້ ໂອ້ ເຂົ້າຮົ່ມກ່ອນ. ໂອ້ຍ ເອົາ ໂອ້ ໄປ ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ດຽວແຕ່ເປີດໂຕ ບັດນີ້ໂຈມໄປຂ້າງທາງພຸ້ນແຫຼະ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງລໍລຸ້ນລໍຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກໂຈມໄປແລ້ວນີ້ ຊິມີຫຍັງແດ່ມາວາງຂາຍ ເຄື່ອງຂອງຂາຍເນາະ ສຳລັບທາງກະຕູບນ້ອງສອນ ສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ບໍ່ໄດ້ແອ້ມຝາແລ້ວບໍ່ເນາະ? ບໍ່ໄດ້ແອ້ມບໍ່? ຍັງຊິແອ້ມຝາຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ຝາແບບໃຫ້ມັນຕີງ ໃຫ້ມັນອັນນັ້ນເດ້.
ໂອ້ ໂອ້ ຍັງຊິເຮັດອີກຢູ່ບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ເອົາ ຍັງບໍ່ຫຼາຍດອກເນາະ.
ไปซะนั่นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามรับชมเบิ่งนำกันอีกเนาะทางน้องเพิ่นกำลังตอก สังกะสีก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ว่าจังคุยเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันอีกเนาะเอาเดี๋ยวคลิปนี้ทางพ่อน้องเปล ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะติดตามรับชมเบิ่งนำกันอีกขั้นตอนต่อไป ว่าสิทันหรือบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะในการโยกย้าย กระตูบออกไปริมทาง พร้อมเปิดตัวเนาะวางเครื่องของขาย โอ้หลายปีได้พี่น้องเพื่อสิห้างเพื่อสิผุพังนี่เนาะ ผ้าผลก็มาแล้วบัดนี้ก็บุบบั่มบุบบั่มแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ ไปเนาะพบเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ขอมกขอบใจขอบคุญขอบคุณพี่น้องเฮาเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามารับมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเนาะเอาบ๊ายบายเด้อสบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อ
เอาทางเทิงๆเนาะเอาสู้ๆเนาะจังน้อยก็แล้วแล้ว เอาเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งน้ำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะในการโยกย้าย กระตูบริมทางน้องสอนเนาะเปิดตัว